ฮัลโหล 你好 สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องอนุบาลทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับเราชื่อเหมือนเดิมนะคะ ในวิชาภาษาจีนนะคะจงเหวินนะคะ ในวิชาภาษาจีนนะสำหรับน้องอนุบาลนะคะ วันนี้เราซื้อก็จะมาทบทวนนะคะคำศัพท์ของสัปดาห์ที่แล้ว เรื่องอะไรเอ่ยจำได้ไหมคะคำศัพท์ของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของซิงชีสัปดาห์ถูกต้องไหมคะซิงชีสัปดาห์นะคะ หวังว่าเด็กๆคงจะจำกันได้นะคะ อ่ะทั้งหมด 8 คำเนาะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ我们来复习生词吧เรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะเด็กๆ你们准备好了吗你们准备好了吗นะคะ准备好了吗好了准备好了吗好了นะคะอ่ะโอเค你们准备好了我们开始吧หากพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะอ่ะ โอเค星期สัปดาห์นะคะ星期สัปดาห์วันที่1星期一วันจันทร์星期二วันอังคาร星期三วันพุธ星期四วันพฤหัส星期五วันศุกร์星期六วันเสาร์星期天วันอาทิตย์โอเค我们再来一个吧เรามาทบทวนอีกรอบนะคะ星期สัปดาห์นะคะอ่ะ星期一วันจันทร์星期二วันอังคาร星期三วันพุธ星期四วันพฤหัส星期五วันศุกร์星期六วันเสาร์星期天วันอาทิตย์โอเคไหมคะ นะคะอ่ะคราวนี้วันนี้ของเรานะคะ เราก็จะมาเรียนคำศัพท์ใหม่นะคะคำศัพท์ใหม่ของเราเป็นอะไรนั้น เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ你们准备好了吗好了准备好了吗好了โอเคนะคะ ถ้าเราพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ นะคะอ่ะคำศัพท์ของเราก็เกี่ยวกับวันใช่ไหมคะ วันแรกมาดูกันค่ะ今天นะคะอ่ะ你们跟老师读อ่านตาม老师นะคะ今天今天จออีนอจินทอเอียนอเทียน今天今天แปลว่า วันนี้นะคะ今天วันนี้นะคะอ่ะ第二个ข้อที่สอง 明天นะคะ明天หอมออีงอ明ทอเยนอเทียน明天明天แปลว่า มีวันนี้แล้วก็ต้องมีวันถัดไป วันถัดไปเรียกว่าอะไร วันถัดไปก็คือ พรุ่งนี้ใช่ไหมคะอ่ะ你们跟老师读อ่านตาม老师ค่ะ明天พรุ่งนี้明天พรุ่งนี้โอเคนะคะอ่ะ第三个ข้อที่ 3 ก็คืออะไรคะ昨天นะคะ昨天เมื่อวาน大家再读一遍อ่านอีกรอบค่ะ昨天เมื่อวาน昨天เมื่อวานโอเคไหมโอเคนะคะอ่ะ我们再来一遍เรามาอ่านอีกรอบนะคะ今天วันนี้明天พรุ่งนี้ แล้วก็อะไรอีกสุดท้าย昨天เมื่อวานโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะมีให้น้องอีกหนึ่งคำนะคะอีกหนึ่งคำก็คือคำว่าชื่อนะคะชื่อชื่อชื่อในภาษาจีนนะคะ ภาษาไทยเราจะแปลได้ 3 คำเนาะเราจะแปลได้ 3 คำชื่อแปลคำแรกก็แปลว่าเป็นคำที่สองคือคำที่สามใช่นะคะชื่อแปลว่าเป็น คือ ใช่นะคะ เวลาเราใช้ชื่อเนี่ย เราไม่ได้แปลทั้งหมดทั้ง 3 ตัวนะ เวลาเราแปลภาษาไทย เราเลือกแปลอย่างใดอย่างหนึ่ง โอเคไหมคะ โอเคไหม อย่างเช่น อ่ะ อันนี้ตัวอย่างเราซื้อให้ตัวอย่าง这是猫这是猫是เมื่อกี้แปลว่าเป็นคือใช่ใช่ไหมคะ这ก็แปลว่านี่是แปลว่าเป็นคือใช่เลือกหนึ่งตัว猫ก็คือแมวนะคะอ่ะ这是猫ก็คือนี่คือแมวอ่ะเราเลือกมาหนึ่งตัวเราใช้คำว่าคือโอเคไหมนะคะ อันนี้เดี๋ยวน้องไม่ต้องซีเรียสนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยๆเรียนค่อยๆ ปรับไปนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะ是แปลว่าเป็นคือใช่โอเคไหมนะคะอ่ะทั้งหมดเป็น 4คำเนาะโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนอีกรอบนะคะ今天วันนี้明天พรุ่งนี้ แล้วก็昨天เมื่อวานนะคะ แล้วก็คำสุดท้ายก็คือ是แปลว่า เป็น คือ ใช่แปลได้ 3คำเนาะโอเคไหมอ่ะโอเค我们再来复习一个เรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งโอเคไหมคะนะคะอ่ะ今天วันนี้นะคะ明天พรุ่งนี้ 昨天 เมื่อวานนะคะอ่ะ最后一个ข้อสุดท้ายนะคะ是แปลว่า เป็น คือ ใช่ เวลาน้องแปลก็เลือกคำเดียวก็ได้ โอเคไหมนะคะอ่ะโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะสำหรับวันนี้เราเรียนภาษาจีนเราเรียนคำศัพท์ไปทั้งหมด 4 คำนะคะ 4 คำเนาะเหมือนเดิมเลยนะคะ เวลาเราเรียนเสร็จนะคะ เราก็ทำอะไรคะ อัดวิดีโอเหมือนเดิมนะคะอัดวิดีโอเหมือนเดิมแล้วก็ส่ง老师เหมือนเดิมอย่าลืมนะคะอ๋อแล้วก็คำว่า是เนี่ย เวลาน้องอัดวิดีโอคำว่า是เนี่ยให้น้องเลือกแปลแค่คำเดียวพอนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่นอ่ะสมมุติตัวอย่างนะคะตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างจาก老师ก็คือ今天วันนี้คำที่สอง明天พรุ่งนี้คำที่สาม昨天เมื่อวานคำที่สี่是แปลว่าเป็น หรือว่าบางคนอาจจะใช้คำว่าคือ หรือว่าบางคนอาจจะใช้คำว่าใช่ แต่ว่าคำนี้แปลได้ 3คำเนาะ ความหมายภาษาไทยแปลได้ 3คำ แต่เวลาน้องอัดมาส่ง老师เนี่ยน้องเลือกใช้แค่คำเดียวนะคะ โอเคไหม ถ้าไม่เข้าใจก็ไลน์ส่วนตัวหา老师ได้นะคะ โอเคไหมสำหรับวันนี้น้องป.1我们上到这里เราเรียนกันแค่นี้นะคะบ๊ายบาย再见么么哒จุ๊บจุ๊บ么么哒แปลว่าจุ๊บจุ๊บนะคะ。